วันนี้เราอยู่ซอยรามคำแหง 29 นะครับ มารีวิวร้านผัดไทยนะครับ
ได้แล้วครับ
ผัดไทยกุ้ง2ห่อนะครับ โหเส้นทำเสร็จแล้วนะครับ ทำไว้แล้วนะ เป็นร้านผัดไทยชื่อดังนะครับแห่งซอย 29 นะครับ ชื่อดังด้วยอร่อยด้วยนะครับ แม่ค้าไม่ได้หยุดไม่หย่อนเลยนะครับ ดูแค่นี้นะครับก็รู้ว่าเป็นมืออาชีพนะครับ คงจะขายมานานมากเลยนะครับ ลูกค้ามาตลอดเลยนะครับไม่ได้หยุดเลยนะครับ ชื่อร้านป้าอะไรครับ
ยายยงหอยทอดผัดไทยจ้า
ย่ายงนะครับ หอยทอดผัดไทยนะครับ ขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันจ้า
เริ่มขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
บ่าย 3 โมงถึง 3 ทุ่ม
บ่าย 3 โมงถึง 3 ทุ่ม
อะไรครับ
กุ้งสด2ตัวนะครับตกห่อเท่าไหร่ครับ
ห่อละ45ครับ
45นะครับ ก็จะเป็นหอยทอดนะครับ
หอยทอด หนึ่งห่อแล้วก็ ผัดไทย
100ใช่ไหมครับ
90 บาท
90 บาท โอ้เสร็จแล้วนะครับรวดเร็วเลยนะครับ โอเคนะครับ คุณป้าขายดีๆรวยเฮงนะครับโชคดีนะครับ โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับ ร้านผัดไทยหอยทอดกุ้งสดนะครับ ธรรมดา 35 40พิเศษ 45 55นะครับ อยู่กลางซอยราม 29 นะครับ เป็นร้านชื่อดังเลยนะครับ ออกเข้าไปทางโน้นสุดซอยก็เป็นท่าเรือนะครับ ออกทางโน้นเป็นปากซอยนะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับ